สวัสดีครับ วันนี้มีงานศูนย์เต็มระบบมาแนะนำอีกแล้วนะครับ ตัวนี้งานศูนย์น้ำหนักจะเบาหน่อยนะครับ เป็นท้ายไม้สักนะครับ ส่วนรางจะเป็นรางประดู่ ใบกับปีก 55 เซนนะครับ รางจะมีร่องสาย PE นะครับ เป็นงานศูนย์เต็มนะครับ ตัวนี้ ระบบระฆังเซฟข้างนะครับ ชุดกระบอกออโต้นะครับ ตัวนี้ช่วงชักอยู่ที่ 75 นะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ชักเท่าไหร่สั่งกันมาได้นะครับ ราคาเพียง 2,799 นะครับ เป็นงานศูนย์เต็มนะครับ งานสะพานสบายนะครับ ตัวนี้อัดยาง 3-4 คู่สบายเลยครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ เป้าจะเป็นกระป๋องโค้กเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวแขวนไว้หน้ากล้องเลยครับ ลองดูนะครับ ราคา 2,799 บาท ใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับ รุ่นนี้รับประกันเลยครับ ความแรงหายห่วงนะครับ อัดยางเพิ่มได้สบายนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ